โอ้โห ฉากเปิดตัวโคตรดูดีฮะสำหรับตัวละครใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนเมทัลไนท์ระดับ SSR บวกในวันนี้รายละเอียด skill ต่างๆของเขาก็ปรากฏออกมาให้เราได้รับชมและให้ผมแปลเป็นที่เรียบร้อย รูปร่างไม่ต้องไปดูอะไรมากมายบอกเลยว่าเปลี่ยนแปลงจากเดิมเยอะมากๆอีกทั้งสายกัดกรงกัดกร่อนต่างๆ สิ้นชีพครับวันนี้เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมข้อมูลต่างๆของตัวละครใหม่เมทัลไนท์ SSR บวกก็อย่าลืมที่ช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop เว็บเติมเงินเกม One Punch Man The Strongest Mobile ในราคาถูกคุ้มปลอดภัยรวดเร็วทันใจบริการการเติมเกมตลอด 24 ชั่วโมงไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวเชียว และที่สำคัญแพ็คแต่ละแพ็คของเขาบอกเลยว่าเติมถูกกว่าเติมเองมากๆ วิธีการเติมก็แค่ใช้ UID ชื่อตัวละครและก็เลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเปย์กดไปที่ลิงก์ Richman Shop ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้หรือจะติดต่อผ่านไลน์ @richman shop ก็ได้อย่าลืมต้องมีแอดอยู่นำหน้าด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ทางเว็บ Richman Shop ก็ยังมีการบริการการเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมายใครที่เป็นสายเปย์สายทุ่มทุนก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันได้ Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน 100%
ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 300,000 คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ @richmanshop หรือทางเว็บไซต์ richmanshop.com เติมเร็วดุจสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%ต้องนึกถึง Richman Shop Shop Shop
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนและก็อย่างที่ทราบกันดีตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่านะตอนนี้ข้อมูลของตัวละครใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนเดือนเมษายนเมทัลไนท์ระดับ SSR บวกก็ได้ปรากฏออกมาให้เราได้รับชมกันแบบเต็มๆแล้วนะรวมไปถึงรายละเอียด skill ต่างๆเท่าที่ผมไปแปลมาบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆยิ่งถ้าเกิดเราเล่นคู่กับเจ้าตัวภูริพิสตันเนอร์ SSR บวกตัวนี้สายกัดกร่อนโกริบาส SSR บวกราชาทะเลลึก SSR บวกเมตากัดกร่อนสุดโกงแห่งปีเละแบบยับยับจ้ะเอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยผมเองขอให้ดูรูปร่างกันก่อนซึ่งรูปร่างอันนี้จะเป็นรูปร่างของเจ้าตัวเมทัลไนท์ระดับ SSR ปกติและอันนี้จะเป็นรูปร่างของเมทัลไนท์ระดับ SSR บวกเป็นยังไงแตกต่างกันเยอะไหมคุณผู้ชมบอกเลยว่าดูดีดูเด่นดูโดนมากๆนะจะบอกว่าย้อมแมวก็ไม่ใช่เพราะว่าในอนิเมะเจ้าตัวเมทัลไนท์มันมีแค่ร่างนี้ร่างเดียวเท่านั้นและจะเป็นชื่อนี้ชื่อเดียวเท่านั้นตลอดทั้งอนิเมะซึ่งถ้าเกิดอยากจะให้เขามันเป็นร่างอื่นๆภายในมังงะเจ้าตัวนี้มันจะไม่ใช่ชื่อเมทัลไนท์ทันทีเพราะฉะนั้นผมมองว่าทีมงานภายในเกมนี้เขาก็ออกแบบมาได้ดีแล้วแหละกว่าจะได้ร่าง SSR บวกมานี่โอ้โหถึงกับปาดเหงื่อกันเลยนะเพราะการออกแบบแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคุณผู้ชมการทำให้มันบินได้นี่โอ้โห เป็นอะไรที่ยากมาก ไม่รู้จะยากไปไหนนะ แล้วผมเองก็ขอบอกตามตรงเลยว่าไม่ได้ประชดนะเนี่ย พูดจริงๆ เอาเป็นว่าเรามาดูข้อมูลกันดีกว่า นั่นก็คือเจ้าตัวเมทัลไนท์ SSR บวก มันเป็นสายเทคนิคอยู่ฝั่งฮีโร่ พลังโจมตีพื้นฐาน 585 หน่วย เลือด 3,510 หน่วย และความเร็ว 105 หน่วย ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของรายละเอียด skill เรามาเริ่มกันที่ skill แรกเลยนะครับ ก็จะเป็นการโจมตี combo ต่อเนื่อง 4 ครั้งใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage 120%คิดจากค่าพลังโจมตีพื้นฐานทั้งหมด skill ที่ 2 หรือ ultimate ใช้ลูกไฟไปเลยจำนวน 2 ลูก เจ้าตัวเมทัลไนท์จะทำการโจมตี combo ต่อเนื่อง 5 ครั้งใส่ศัตรูเป้าหมายทั้งทีมด้วย damage 300%คิดจากค่าพลังโจมตีพื้นฐานทั้งหมด และถ้าหากเขาโจมตีศัตรูไปมากกว่า 3 ตัวขึ้นไปศัตรูแต่ละตัวก็จะโดนพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 100%ในระยะเวลา 5 รอบแรกหรือว่า 5 turn แรก หลังจากการโจมตีในครั้งนี้เขาก็จะมีโอกาสอีก 100%ที่จะทำให้ศัตรูเป้าหมายหลัก หรือว่าแนวนอนเป็นคอลัมน์ติดสถานะ stun แบบพิเศษเป็นระยะเวลา 1 รอบย้ำนะครับว่าการติด stun อันนี้จะเป็นการติด stun แบบใหม่นั่นก็คือแบบพิเศษใส่ไข่ ซึ่งไอการติด stun แบบพิเศษอันเนี้ยมันก็จะทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ รวมไปถึงศัตรูตัวนั้นๆยังจะโดนลดพลังโจมตีอีก 30%อย่างถาวรโดยที่ไม่มีอะไรมากีดกั้น และการติด stun ในครั้งนี้สามารถทำได้สูงสุด 4 ตัวละคร ภายในระยะเวลาในการต่อสู้เดียวกัน ฟังมาทั้งหมดตอนแรกอาจจะงงๆนะแต่ดูไปดูมาโดยรวมคือมันโกงแล้วมันดีมากๆเลยนะฮะเพราะว่าไอการติด stun อันเนี้ยมันคือการติด stun แบบพิเศษนะครับผมย้ำนะว่าพิเศษ ซึ่งจะแตกต่างกับการติด stun ของเกลวินค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แล้วก็รูปแบบของการติด stun เนี่ยคาดว่าน่าจะคล้ายๆของเกลวินนะครับถ้าเกิดว่าเราโจมตีแล้วมันสุ่มเป็นโดนแถวกลางอะไรพวกนี้มันก็จะเป็นไม้กางเขนหรือว่าเป็นเลขบวกคล้ายๆกับเกลวินนั่นแหละโอกาสสูงสุดก็คือ 4 ตัวละครที่จะโดน stun อีกทั้งผมคิดว่าไอสถานะ stun ตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถลบล้างได้นะ เพราะว่ามันเป็นสถานะ stun แบบพิเศษอันใหม่ ซึ่งเพิ่งจะมามีเฉพาะแค่ตัวละครตัวนี้อย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวละครเมลสกัด SSR บวกหรือว่าตัวละครอื่นๆที่มันมีสถานะป้องกันการติด stun ผมคาดว่าน่าจะป้องกันอันนี้ไม่ได้อย่างแน่นอน 100%เดี๋ยวไว้วันที่ 1 หรือวันที่ 2 จะมา Review อีกทีหนึ่งแบบละเอียดยิบๆนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นข้อมูลในการแปลครั้งนี้ถ้าเกิดว่ามีในส่วนไหนผิดพลาดเพื่อนๆคอมเมนต์มาติเตือนแล้วก็มาช่วยกันแก้ไขได้เลยนะคุณผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของรายละเอียด skill ติดตัวอันนี้คือดีโคตรๆเพราะเมื่อเจ้าตัวเมทัลไนท์ระดับ SSR บวกลงสู่สนาม ตัวละครของเขาและเพื่อนๆในทีมรอบๆตัว จะได้รับสถานะต้านทานกฎกัดกร่อนแบบปกติ และกฎกัดกร่อนแบบพิเศษมาทันทีเป็นระยะเวลา 5 รอบ เอามา combo คู่กับพรีพิซเนอร์อย่างที่ผมบอกไปคือโคตรของโคตรดี สายกัดกร่อน 2 ตัวนี้คือตก meta แบบสิ้นชีพไปเลยครับคุณผู้ชมแทบไม่อยากจะคิดนะ ว่าถ้าเขาเอา 2 ตัวนี้มาเล่นคู่กัน แล้วไปเจอกับทีมกัดกร่อน damage แทบไม่เข้าจ้ะเพราะว่าไอ้ผลต้านทานตัวนี้มันน่าจะเป็นการป้องกันไม่ให้ติดผลกัดกร่อนเลยนะ แล้วระยะเวลาคือมันอยู่ 5 รอบอะคุณผู้ชม ถ้าเกิดอัปเกรดไปเป็น 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วงแม่งเผลอๆอยู่ถาวรนะสำหรับ buff ต้านทานตัวนี้โอ้โห สุดจัดจริงๆครับตัวละครใหม่ๆมันออกมาแก้ทางตัวเก่าๆแบบรัวๆและเดี๋ยวก็ต้องมีคำถามตามมาแน่นอนว่าไอ้เจ้าตัวโกลิบาส SSR บวกยังน่าเปิดหรือไม่ผมขอพูดไว้นะตรงนี้เลยนะครับถ้าใครมีตั๋วดำดองรอไว้เยอะก็เปิดไปเถอะหรือถ้าใครมีตั๋วดำดองน้อยก็เปิดไปเถอะคือมันยังไงก็เล่นได้อยู่ครับเพราะกว่า2ตัวละครตัวนี้มันเข้ามันก็อยู่ประมาณเดือน2เดือน3เดือนน่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใจคุณรักคุณก็เปิดไปเถอะไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายถ้าคุณอยากดองตั๋วไปเรื่อยๆก็อาจดองกันไปเรื่อยๆเพราะยังไงอนาคตข้างหน้ามันก็ต้องมีตัวละครมาแก้ทางตัวใหม่ๆเหมือนเดิมอยู่ดีฮะแล้วก็มาถึงรายละเอียด skill สุดท้ายกันแล้วนะฮะสำหรับ skill ปลุกตื่นระดับ SSR บวกเมื่อเริ่มเข้าสู่สนามเจ้าตัวเมทัลไนท์ระดับ SSR บวกจะได้รับ buff การหลบหลีกมาทันทีจำนวน 45% อย่างถาวรซึ่งสถานะไอการหลบหลีกตรงนี้ก็จะเหมือนกับแฟลชประกายแสงแบบเป๊ะๆเลยจ้าเพียงแค่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันแตกต่างค่อนข้างเยอะแต่มันยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเพราะว่าเขามี2ประโยคด้านล่างตรงนี้ซึ่งผมไปแปลมามันก็ยังคลุมเครืองงๆอยู่นิดนึงเอาเป็นว่าเจ้าตัวเมทัลไนท์ SSR บวกจะทำให้พวกสถานะ Combine Pursuit หรือการแสวงหาแบบผสมผสานที่มีผลต่อศัตรูจะถูกยกเลิกทันทีและก็ยังคงอยู่ในสนามตลอดทั้งเกมโชคดีเหลือเกินผมเพิ่งเปิดมาเจอสำหรับไอสถานะ Combine Pursuit หรือไอการผสมผสานผมมองว่าน่าจะเป็นไอสถานะที่ว่าเอาเพื่อนออกไปไล่โจมตีด้วยอย่างเช่นของไอเจ้าตัวราชาทะเลลึก SSR บวกที่มันอยู่ตรงติ่งตรงเนี้ยถ้าให้มาดูของแปลไทยก็จะเป็นการไล่โจมตีที่เกี่ยวข้องกันกับเป้าหมายศัตรูแบบสุ่มสถานะตรงนี้จะถูกลบล้างไปทันทีเมื่อมีเจ้าตัวเมทัลไนท์ SSR บวกอยู่ในสนามถ้าเกิดเป็นแบบนั้นแล้วก็บอกเลยว่าโคตรดีโคตรแจ่มโคตรอันตรายครับคุณผู้ชมเมทัลไนท์ SSR บวกรูปร่างถึงแม้จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะแต่รายละเอียด skill ของเขาต้องมีให้ได้ครับตัวนี้มันเอามาแก้ทางพวกสายกัดกร่อนพวกสายระเบิดเผาไหม้รัวๆหรือว่าพวก damage ต่อเนื่องมันแก้ทางได้หมดเลยนะและยิ่งถ้าเกิดมาเล่นคู่กับพูริพิซซอนเนอร์อย่างที่ผมบอกไปมันจะเป็นการ combo ที่ดูดีดูเด่นมากๆเนื่องจากตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นอุปกรณ์เฉพาะ3ดาวมันก็จะทำให้ศัตรูแถวแนวตั้งติด stun ด้วยจำนวน2ตัวแต่การ stun ของไอตัวละครตัวนี้จะเป็นแบบปกตินะฮะส่วนเมทัลไนท์ stun แบบพิเศษ โอ้โหอย่างแจ่มเอาเป็นว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรใดๆเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นมาเพิ่มเติมกันได้นะถ้าเกิดว่าผมว่างหรือว่ามีเวลาจะเข้าไปตอบพูดคุยกันให้แล้วก็อย่าลืมวันที่1นี้เจ้าตัวเมลสกัด SSR บวกเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วใครที่อยากจะฝาก ID สามารถทักมาฝาก ID ผมเปิดได้ที่ Facebook ตามนี้เลยนะครับผมรับเฉพาะคนที่มีตั๋วดำ180 ใบเท่านั้นและก็รับเพียงแค่1 ID ยังไงสุดท้ายนี้ก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ลงไปก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน